บ่ไปจังไดอ้ายก็บ่ไป
ทำไมอะพี่วินก็ไหนซันบอกว่าพรุ่งนี้พี่วินไม่มีงานนี่
ก็มันไม่ได้ติดที่งานมันติดที่ดากพี่เนี่ย ทำอะไร
พี่วิน
ฮะ
ไม่เห็นมีอะไรติดก้นพี่เลย
โอ้ย นี่ ซัน มันไม่ได้อยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างในดูเงียบเลยนะ น้องลิซซี่ มันมาแล้ว
ฮะพี่ไม่ได้สีดวงอีกแล้วเหรอ
โอ้ยบักซันเฮ้ย บอกให้เงียบไง
พี่วินมันก็เป็นเรื่องธรรมดาน่ะคือไม่เห็นจะเป็นไรเลยคุณพ่อเขาอยากดูหน้าพี่วินเขาไม่ได้อยากดูก้นพี่ซะหน่อย
มันจะไม่ธรรมดาสิ พอจะนั่งเนี่ยพี่ก็จะเออแล้วลูกก็จะโอ๊ย อ่ะไม่เชื่ออ่ะให้ดูเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยแต่ตอนเดินนะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่เดี๋ยวก็แตกจนได้หรอกงานเนี้ย
โอ๊ย โอ๊ย
ก็ดีไงก็ทำให้เห็นไงว่ามันทรมานขนาดไหนอ่ะ
ทำไงดีอ่ะก็ไม่เหลือใครแล้วว่ะไม่มีใครว่างเลยอ่ะ
พี่ว่าพี่มีคนหนึ่งนะ คนนี้เนี่ยหน้าตาก็ดี acting ก็ได้ นี่ไงน้องชายสุดที่รักของพี่เอง
ถ้าจะให้ดาวเนี่ยเอาซันไปเป็นแฟนเหรอ
อืม
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นนะดาวยอมไปหาอุลังอุตังมาแทนคุณอุตรายันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวมันงัดหูขาด
เอ
เออดูดิ
ย น้องพี่นี่แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว ลองคิดดูนะถ้าจะปั้นเรื่อง story ความเป็นไปเป็นมารักกันได้ยังไงนะง่ายเลย
อุ้ยจริงด้วยค่ะนี่
เออ
นักข่าวหนุ่มหน้าใหม่
อืม
กับโปรดิวเซอร์สาวไฟแรงเฟอร์
ใช่
ทำงานกันไปกัดกันไป
เออ
แล้วก็ก่อเกิดความรักอุ้ยยังไงพ่อน้องดาวก็เชื่อ
นี่แหละ
จริง
อืม
จริง
อะ
อืม
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ก็ไม่มีใครว่าแล้วเอาก็ได้
อะไรเนี่ยอย่างคุณนี่มีสิทธิ์เลือกด้วยเหรอ คุณเนี่ยต้องเป็นฝ่ายคุกเข่าขอร้องผม อ้อนวอนผมด้วยซ้ำผมมาต้องเล่นตัว
ถ้าฉันต้องคุกเข่าขอร้องคุณฉันไม่เอาดีกว่า
เชิญ
โอ้ยอย่าเพิ่งเชิญกันเลยนี่ดาวฟังพี่ ไอ้ซันเนี่ยดีสุดแล้วคุยกันง่ายด้วยดีกว่าไปเจอใครไม่รู้ที่พ่อหามาให้
เออ
นี่ขอร้องมันนิดเดียวมันก็ยอมแล้ว อืม
อืมคุณคุณอุตรายันคะดิฉันขออัญเชิญกราบวิงวอนให้คุณเนี่ยไปเล่นเป็นแฟนของดิฉันได้ไหมคะ นะคะนะคะคุณซันนะคะคุณซันสุดหล่อ
ก็ได้
อ้าว
อะ
พูดเหมือนจะเล่นตัวแล้วไม่ยอมง่ายขนาดนั้นนะคะ
เออ
ก็ที่ยอมเนี่ยเพราะว่ามันมีข้อแลกเปลี่ยนหรอก
เขาอะไรเป็นอะไร
ไม่รู้ยังไม่ได้คิดยอมยอมไปก่อน อ่ะ นี่คุณจะเอาหรือไม่เอา ผมว่าตอนนี้คุณไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วนะ ฮะ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน